มึงไม่ต้องขับตามกูด้วย
มันจะขับตามมาชนเราปะวะ
นะ
กูเตือนครั้งที่หนึ่ง
ไม่ได้ผมพาไปเอา
โอ้ยเอาคันนี้เอาคันนี้ เพื่อนมันคงงงไอ้เหี้ยรถตำรวจก็เร็วอยู่แล้วมาขับนี่กันทำไมเพื่อนมึงไม่ต้องขับประกบก็ได้เหี้ยกูรู้สึกเหมือนกูเป็น วี ไอ พี ยังไงไม่รู้
นี่ไงพามาเอาลูกซองที่หยดเนี่ยบ้านบ้านพี่ยักษ์เนี่ย
ว้ายเหี้ย ไอ้เหี้ยบ้าพี่ยักษ์กูบอกแล้วผีทียศแม่งแรงวันนี้มีลูกซองโอ้ เอ้า
เอาเอา
ไม่เป็นไรถือว่าเตือนครั้งที่สอง ได้ได้ได้เพื่อนได้ได้
นี่ไงนี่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  เพื่อนมึงอยากเก็บนะ
มึงไปไหนไม่มีครั้งที่สามแล้วเฮ้ยปล่อยปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน คอนเสื่อมโคมไฟ
มันมีคนเอารถเราไหม
เอารถไถกูไปตามตามมันเอาไปไหนเร็วๆขึ้นมาดิขึ้นมาเอา
ตามนี่ วิ่งยังไวกว่ารถไถเลย เอาไปไหนแล้ววะ
เอากลับไปเอารถเถอะ
เออปล่อย
ไอ้เหี้ยขโมยลูกซองกูไม่พอขโมยรถกูอีก
เฮ้ยนกก็ตันนกก็ตัน
อยู่ไหนมันเป็นโคชิตันหรือเปล่า
เออโคชิตัน
เอ้าหนีเฉยเลยปล่อยมันเถอะเนาะมันมันไปแล้วอะ กดไฟด้านหน้าคืออะไรอะ
มีคนเหรอ
โนมจอทำอะไรเนี่ย เปิดไมโครกัน
What the fuck
เอ้ยมึงข้างมึงข้าง ขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษเอา
โอ้ตายเลย
รถอะไรวะน่ะขับคันนี้ก็ได้นะ
พี่ขับแล้วพี่
ไอ้นี่ที่ขโมยรถไถเรานี่ นี่เอารถตำรวจไปแล้ว
อ่ะพี่พี่พี่ตรงมาแล้ว
กูบั่นไส้มึงเฉยๆอยากได้เอาไปทางไหนนะ
เดี๋ยวซ้ายไปแล้วพี่จะเจอกับฐานทัพลับที่รัฐบาลไม่อยากให้เจอ
เออเรื่องของมึงเถอะ
ระบัง
ชนแม่งอ่ะอุ้ยไม่สาวคนนี้แซ่บมากเลยอ่ะเธอเราไม่อยากยิงเธออ่ะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะ โอ้ยเหี้ยไม่ตีละกาเหี้ยไม่ใช่คนละไอ้สัตว์ เออ อ้า อ๋อนี่นะคือคือมี
นี่
คือคือเออเออนั่นแหละเออ ไอ้ตอนแรกมีคนเยอะมากเลยนะไอ้ตอนนี้เหลือสามคนว้า ว้าใครมันเปิด air strike เนี่ย
ที่มันมีตัว
เฮ้ยรถตู้รถตู้ขับได้ปะ
ตู้
ขับได้
กับเด็กกับเด็กบัวใคร
ฮัลโหลเพื่อน นั่นแหละเพื่อนมี quest ปะ quest อ่ะ เออ
มึงลองแกล้งยิงรถมันดูดิ
ย้อนกลับมานะเฮ้ยเฮ้ยเฮียขอโทษ
โอ้ยโอ้ยมันดื้อ
ถือเลย โอเคเฮียเฮียกูขอโทษเฮีย
มันมองนะครับผมมองนะครับผม
หมายความว่าไง ข้างในกรมรถตำรวจมาเฮ้ย เฮ้ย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 เจอเพชรในตมว่ะผู้คนหลากหลายแบบ <laughs> ลูกโซ่ชาย กูจะโดนด่าไหมเนี่ยรถไล่รถไล่รถไล่เอาน้องนี่รถไล่นี่
รถประปอด
รถไล่ไม่ใช่รถไล่โอ้ยรถไล่รถไล่ ขับไปสิ
พี่
โอ้ย
มันมันมอง
ด้านหน้าเวนไฟท้ายใครไม่รู้เอ้ยนี่คนไทยนี่ว่ะเช็คแฮร์คนไทยหน่อยสวัสดีครับไปรุ่น ไซเลนซูกะอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
มันทีบอะ
มึงมันโกรธมึงแล้วเปล่ามึง train มันไม่ดีอ่ะ อุ้ย บ๊อบบ๊อบ รถใครไม่รู้บ๊อบไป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 ขึ้นมาเฮียรถใครไม่รู้
มันดูดูมันดูยืนมองอย่างต่างกัน
ขอบคุณรถฟรีเพื่อนไซเลนซูกะ โทษที
เนี่ยมีมีตัวเนี่ยตัวมันคือไข่ไว้เนี่ยไอตัวเนี้ย
ขาหักแล้วลงแข่ง ยู อาร์ เอ ไม่ได้แล้ว ทาคิออนนี่แอคเดตนี่
นี่นี่นี่ไอ้นี่ทักย้อน ไม่ทำไมหน้าพี่โบใช่พี่กากาคาเห็นไหม
อักเนตกูเป็นอะไร แมว ฮะ กูจองกูจองไม่ได้เพื่อนของกู เออไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละอะ ไม่ไปอ่ะ ขึ้นไปสิ
มันรถมันหนักเกิน
ละลงอ่ะ ช่วยดันเลยช่วยดันช่วยดันโอ้โคตรสามัคคีเลยอย่าช่วยดัน ไปเว้ยไปเว้ยเพื่อนช่วยดันเว้ยนิดเดียวนิดเดียวเว้ย เอาเอาเพื่อนกูโอ้เพื่อนมึงความอดทนสูงมากขับมาห้านาทีไม่ลงรถอ่ะคุณจะดูว่าทนได้แค่ไหนอ่ะไป สิบนาทีแล้วเพื่อนไม่ไม่ลงว่ะเออยอมเฮ้ยมึงมีรถตามมา
แฮกเตอร์เกมมิ่ง
แท็กเตอร์เกมมิ่ง คืออะไร มึงต้องกูต้องรู้สึกยังไง เดี๋ยวกูช่างมันเถอะกูขอเอารถไถไปห่างๆก่อนกูอยากได้แท็กเตอร์เกมมิ่ง เฮ้ยรถไถเฮ้ยเฮ้ยรถไถ เฮ้ยรถไถ
ขับตามขับตามไปขับตาม
มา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 เร็วเร็วมาเร็ว สัตว์ยศยศรถกูยศเฮ้ยกูขับกันมาตั้งนานมึงอะไรเนี่ย ไม้ขาหนาวพ่อมึงอะไอ้เหี้ยเฮ้ยรถกูไอ้สัตว์ยศ โอ้ยเหี้ยร่วมมือร่วมใจกันว้ายเหี้ยเอาเหี้ยกูผสมพันธุ์แล้วไอ้เหี้ยรถไถกู
เหี้ยอะไร
กูไม่ได้ขับมึงก็ไม่ต้องขับรถไถกูเหี้ย กูตาย เบลอ ไอ้เหี้ยแย่กันแทบตายรถไถกันเดียว
มาแล้วมาแล้ว
ไป ไอ้เหี้ยกลุ่มเดิมเลยพูดไปใครจะเชื่อไอ้เหี้ยเกมแม่งมีรถโคตรเร็วไอ้เหี้ยอยากขับแท็กเตอร์กัน เฮ้ย
พีซีนี่วะ
เฮ้ยกูเฝ้ารถกูเฝ้ารถมันมันมันมีรถมาใช่ไหมไอสัตว์พังรถแม่งนี่ แหมจะมาเอารถดิเฮียมึงลองชนดูดิ บีบหาพ่อนี่รถคนไทยเว้ยเขาห้ามบีบแต่ใส่มึงรู้ปะเนี่ย <laughs> บีบหาพ่อ อ้ายเฮีย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเวรกรรมตามทันไปเลยเหี้ยล้มไปสัตว์ ลงจากรถไปเหี้ย โอ้มันมันปิดไอ้เหี้ย กูตาย
ตายหมดตายหมดคันเลยไอ้เหี้ยไอพียกลำ
เอ้า
เอาเลย เอา
ฮะ
หลุดเหมือนกันใช่ไหม
เออ